ทำไมคนโบราณท่านจึงห้ามไม่ให้เราล้างถ้วยชามในตอนกลางคืน คลิปนี้มีคำตอบครับ หลายๆท่านคงจะเคยได้ยินคำโบราณห้ามที่ว่าอย่าล้างถ้วยชามในตอนกลางคืน เพราะจะทำให้ทรัพย์สินเงินทองที่มีอยู่นั้นสูญหายไปได้ ซึ่งการล้างถ้วยชามหรืออะไรก็ตามในตอนกลางคืนนั้น คนโบราณท่านกล่าวว่าก็เหมือนกับการล้างเอาทรัพย์สินเงินทองออกไปด้วย และยิ่งถ้าล้างทุกวัน เงินทองก็จะน้อยลงทุกวัน ดังนั้นในตอนหัวค่ำเมื่อกินข้าวเสร็จแล้ว คนโบราณก็จะเอาถ้วยชามใส่กะละมังไว้ และจะยังไม่ล้าง แล้วก็จะไม่เทน้ำแช่เอาไว้ด้วย ซึ่งจะเอาไว้ล้างในตอนเช้า หรือในตอนกลางวัน และจะล้างในตอนเช้ามืดก็ไม่ได้เช่นกัน เพราะยังไม่สว่าง จะต้องล้างในช่วงเวลาที่สายตามองเห็นชัดเท่านั้น และถ้าหากบ้านใดที่ไม่ล้างถ้วยชามในตอนหัวค่ำ แต่จะเอาไปล้างในตอนเช้ามืดแทน แบบนี้ท่านว่าก็ไม่ถูกต้องเช่นเดียวกัน ถ้าจะล้างก็จะต้องรอให้สว่างก่อน หรือรอให้สายตามองเห็นชัด ค่อยล้างจึงจะดีครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วนะครับ ในเรื่องของการห้ามล้างถ้วยชามในตอนกลางคืนนั้น จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีเคล็ดอะไร เพียงแต่เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งของคนโบราณ เพราะการล้างถ้วยชามในตอนกลางคืน สมัยก่อนนั้น เมื่อมันมืดแล้ว ก็อาจจะทำให้เราล้างถ้วยชามไม่สะอาด เพราะมองไม่เห็นคราบสกปรก คนโบราณท่านจึงตั้งเป็นข้อห้ามไว้ และบางทีในตอนกลางคืนนั้น การจับถ้วยชาม หรือแก้วจานต่างๆ เราอาจจะจับล้างไม่ถนัด จนอาจจะทำให้พลาดตกแตกได้ และของที่ตกแตกในตอนกลางคืน ก็อาจจะทำให้เราเก็บกวาด และทำความสะอาดไม่สะดวก เศษแก้ว เศษชามที่แตกบนพื้น ก็อาจจะเป็นอันตรายกับเราก็ได้ อย่างเช่นเดินไปเหยียบ จนทำให้เลือดตกยางออก ฉะนั้นผลเสียที่เกิดจากการล้างถ้วยชามในตอนกลางคืน ก็คงจะมีอันตรายพอสมควรในสมัยนั้น คนโบราณท่านคงมองเห็นจุดนี้ จึงคิดว่าควรจะเก็บเอาไว้เพื่อไปล้างในวันรุ่งขึ้น ในช่วงที่มีแสงแดด เพื่อจะได้มองเห็นชัดเจน ซึ่งก็เป็นเวลาที่ดีที่สุด และไม่มีอันตราย นี่ก็คือจุดมุ่งหมายที่แท้จริง ที่คนโบราณท่านห้าม ไม่ให้เราล้างถ้วยชามในตอนกลางคืนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ